โทษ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 พี่น้อง ได้เรื่องแล้วครับโอ้ย ได้เรื่องแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันกับบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ เดี๋ยวจะพามาหางหนูนะครับนี่ครับ โอ้ยมึงครับพี่น้องเห็นคล้องครับ เป็นแปนนะครับนี่ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรียนอยู่ข้างกำแพงครับ โอ้ยโอ้โหโอ้โห ครับครับครับพี่น้อง ครับ หูอยู่นี่ครับ ครับหมดนี่ เดี๋ยวพามาเมืองครับ ครับ ครับผม นี่ก็ใส่ไว้นะครับหลังหนึ่งครับ ข้างกำแพงครับ ครับหู เดี๋ยวดูกันครับ ครับนี่ครับหลังสองครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ อีกสักครู่ครับ5 นาที
โทษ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 พี่น้อง ได้เรื่องแล้วครับโอ้ย ได้เรื่องแล้วครับ โอ้ยได้เรื่องแล้วครับโอ้ยติดเรียบร้อยครับ โทษโทษโทษ โอ้ติดเรียบร้อยครับ ถอนเหี่ยวมาที่พี่ครับนี่ โอ้ยถอนเหี่ยวมาจากหลังนี่ครับ หลังเลย โอ้ย
ครับครับ ตัวแรกครับตัวแรก โอ้ย ใหญ่นะครับ ปิ้งครับปิ้งปิ้งปิ้ง โทษติดอีกแล้วนะครับตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูครับ โอ้ยตัวนี้ครับ งามๆเลยครับพี่น้องโอ้ยใส่ ใหญ่นะครับประมาณ นี่ครับมึงหาง นี่ครับ นิ้วผม คุณครับ หางเกือบซ้ำนี่ ติด เลยครับโอ้ โอ้โห เนาะพี่น้อง ติดเนี่ยเนาะบัด ออกว่าได้เลยครับ เดี๋ยวครับ สิดึงมาค่อยๆดึงครับ เดี๋ยวสิขาด ระวังมือนะครับอันตราย อันตรายครับอันตราย อันตรายมาก